สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเป้งบอลเต็ง Channel ครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์บอลให้เพื่อนๆได้ฟังกันเหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาดูผลงานของเมื่อคืนกันหน่อยละกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างก็บวกกันยับเหมือนเดิมนะครับดีใจกับเพื่อนๆที่ตามด้วยละกันนะครับ
แล้วนี่ก็คือผลงานในกรุ๊ปไลน์9เป้งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับบอกเลยว่าสเต็ปของเราแตกกันติดต่อ 5 วันติดเลยครับดังนั้นใครที่อยากได้แนวทางแบบนี้สเต็ปแตกแบบนี้ครับแอดมาเจอกันได้ที่ LINE แอด9เป้งครับเน้นย้ำ LINE แอด9เป้งอย่าลืมใส่สัญลักษณ์ at sign นำหน้าด้วยก็แล้วกันนะครับมาครับวันนี้วันอังคารที่ 1 ตุลาคม 2567 กับบอลทั้งหมด 8 คู่ที่พี่เป้งคัดมาให้เพื่อนๆได้จิ้มได้เล่นกันนะครับพร้อมกับกิจกรรมดีๆสำหรับการทายผลบอลก็ยังมีให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันเหมือนเดิมครับโอเคครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับที่ศึกลีกคัพของอังกฤษตอน 1:45 น.นิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบกับวิมเบิลดันครับในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกตอน 5 ทุ่ม 45 นาทีสตุตการ์ดพบกับสปาร์ตาปรากตอนตี 2เป็นอาร์เซนอลพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงเลเวอร์คูเซ่นพบกับเอซีมิลานสโลวานบาดิสลาวาพบกับแมนซิตี้บาร์เซโลนาพบกับยังบอยส์ดอร์ทมุนด์พบกับเซลติกและ PSV ไอโอเฟนพบกับ Sporting Lisbon ครับวันนี้การวิเคราะห์บอลจะเป็นยังไงจะถูกใจเพื่อนๆเหมือนเดิมหรือเปล่าสามารถรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนจะไปฟังการวิเคราะห์บอลกันนะครับเพื่อนๆวันนี้พี่เป้งมีกิจกรรมดีๆมาฝากครับนั่นคือการทายผลบอลเพื่อชิงทุนไปเล่นแบบฟรีๆคู่ของนิวคาสเซิลพบกับวิมเบิลดันครับใครที่ทายผลบอลคู่นี้ถูกครับแคปหน้าจอและส่งรูปมายืนยันตัวตนในกลุ่มไลน์ก้าวเป้งเพื่อรับทุนไปเล่นได้เลยครับ ในศึกลีกคัพของอังกฤษตอน 1:45 น.นิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบกับวิมเบิลดันที่สนามเซนต์เจมส์ปาร์คครับมาดูผลงานที่ผ่านมาของทั้ง2ทีมกันก่อนเลยละกันนะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านนิวคาสเซิลชนะไป5นัดเสมอ3แพ้2อัตราการชนะอยู่ที่ 50% นัดล่าสุดนิวคาสเซิลเปิดบ้านเสมอกับแมนซิตี้มา1-1ครับทำเงินไปได้5ครั้งเสียไป5ครั้งเกมในบ้านของนิวคาสเซิลยูไนเต็ด7นัดยังไม่แพ้ใครชนะ5เสมอ2อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 71% นัดล่าสุดในบ้านนิวคาสเซิลเปิดบ้านเสมอกับแมนซิตี้มา1-1อย่างที่บอกไปครับส่วนทางด้านวิมเบิลดันครับ10นัดหลังสุดชนะ6เสมอ2แพ้2 win rate อยู่ที่ 60% นัดล่าสุดวิมเบิลดันบุกไปเสมอกับแบรดฟอร์ดซิตี้มา0-0ครับการทำเงินเข้าวินไป8ครั้งเสียไป2ครั้งเกมเยือนของวิมเบิลดัน10นัดหลังสุดชนะ4เสมอ1แพ้5อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 40% นัดล่าสุดวิมเบิลดันบุกไปเสมอกับแบรดฟอร์ดซิตี้มา0-0อย่างที่บอกไปครับ สภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้ง 2 ทีมเริ่มกันที่เจ้าบ้านนิวคาสเซิลครับนัดล่าสุดลูกทีมของเอ็ดดี้ฮาวครับก็สามารถยันเสมอแมนซิตี้ได้1-1ส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บหน้าเดิมๆและที่เพิ่มเติมเข้ามานั่นก็คืออเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าตัวเป้าที่เพิ่งเจ็บเข้ามานะครับคาดว่าในวันนี้จะมีการ rotation นักเตะเยอะเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นโจวิล็อกชอนลองสตาฟ2กองกลางนะครับแล้วก็มิเกลอเมรอนปีกขวาและปิดท้ายที่จาคอบเมอร์ฟี่ก็น่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในวันนี้ตามระบบ 4-2-3-1 ครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนวิมเบิลดันนะครับแขกรับเชิญจากลีกทูภายใต้การนำทีมของจอห์นนี่แจ็คสันผลงานหน้าเสือถือว่าดูดีโคตรๆครับหลังจากไม่แพ้ใครมา6เกมติดต่อกันด้านความพร้อมก็ไม่ได้มีปัญหาตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนให้กวนใจเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับคาดว่าวันนี้น่าจะใช้ผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามตามระบบ 3-5-2 พร้อมกับวางอลิสแตร์สมิธเจมส์บอลและไมล์ซิปโปไลท์นะครับสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังแมทธิวสตีเฟนส์กับโอมาบูกิลที่จะรอล่าสกอร์อยู่ในแดนหน้าตามระบบ 3-5-2 ครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านนิวคาสเซิลเป็นฝ่ายต่ออยู่ 2 ลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 3 ลูกควบลูกครึ่งครับต้องบอกเลยนะครับว่าเกมนี้นิวคาสเซิลเหนือชั้นกว่าหลายขุมแบบสุดๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขุมกำลังแล้วก็ชื่อชั้นไม่ว่านัดนี้จะเน้นส่งสำรองซะเยอะเลยนะครับแต่ก็ยังคงได้เปรียบกว่าในทุกๆด้านนะครับขณะที่วิมเบิลดันนะครับผู้มาเยือนผลงานหน้าเสือถือว่าสวยหรูเลยทีเดียวครับหลังยึดสถิติไม่แพ้ใครมา 6 นัดติดต่อกันนะครับแต่วันนี้บุกมาเจอกับนิวคาสเซิลในบ้านที่บอกเลยว่าโหดสัสๆยังไม่แพ้ใครตลอด 7 นัดที่ผ่านมาบอกเลยว่ารอดยากครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรทราคาเปิดออกมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านนิวคาสเซิลเป็นฝ่ายต่ออยู่ 2 ลูกครับแนะนำให้อยู่ทางฝั่งทีมต่อน่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากที่สุดสกอร์ที่ออกมานิวคาสเซิลน่าจะชนะวิมเบิลดันได้อยู่ที่ 3-0 ไม่ก็ 4-0 ครับ ต่อกันเลยที่ศึก UEFA Champions League ตอน 5 ทุ่ม 45 นาทีครับสตุตการ์ดพบกับสปาร์ตาปรากที่สนาม Mercedes-Benz Arena ครับผลงานที่ผ่านมาของทั้ง 2 ทีม 10 นัดหลังสุดสตุตการ์ดชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 win rate อยู่ที่ 50% นัดล่าสุดสตุตการ์ดบุกไปเสมอกับวูฟบวกมา2-2 ครับทำเงินไปได้ 6 ครั้งเสียไป 4 ครั้งครับเกมในบ้านของสตุตการ์ดถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับ 7 นัดยังไม่แพ้ใครชนะ 6 เสมอ 1 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 86% นัดล่าสุดสตุตการ์ดเปิดบ้านเอาชนะดอร์ทมุนด์มาถึง 5-1 เลยทีเดียวครับส่วนทางฝั่งสปาร์ตาปรากครับฟอร์มก็ดีไม่แพ้กัน 10 นัดหลังสุดชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 1 อัตราการชนะอยู่ที่ 80% นัดล่าสุดสปาร์ตาปรากเปิดบ้านแพ้กับซิกมาโอลิมุสมา 2-3 ครับการทำเงินเข้าวินไป 6 ครั้งเสียไป 4 ครั้งครับเกมเยือนของสปาร์ตาปราก 10 นัดหลังสุดชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 1 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 80% นัดล่าสุดนอกบ้านสปาร์ตาปรากบุกไปชนะเดนโมเซสเกบูเดโจวิชมา2-0ครับผลงานที่ทั้ง2ทีมเคยพบกันต้องย้อนไปเมื่อปี 2023 นะครับเป็นทางด้านสปาร์ตาปรากบุกชนะสตุตการ์ด2-0ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้ง2ทีมในวันนี้เจ้าบ้านสตุตการ์ดจากเยอรมนีภายใต้การทำทีมของเซบาสเตียนฮูเนสครับโดยนัดล่าสุดสะดุดเสมอกับคู่แข่งมา2-2ครับส่วนในถ้วยนี้ก็แพ้มาก่อนในนัดแรกครับด้านความพร้อมผู้เล่นที่รับบาดเจ็บนะครับก็เป็นหน้าเดิมๆทั้งหมดไม่มีส่วนต่อการจัดทัพอะไรอยู่แล้วครับส่วนเกมนี้น่าจะยังเลือกวางกัปตันทีมอย่างอัตคารคาราซอลงเป็นหัวใจหลักของทีมอย่างต่อเนื่องนะครับขณะที่แดน่ามีโอกาสเปลี่ยนแปลงนะครับโดยการดรอปเออร์เมดินเดเมโรวิชลงไปนั่งเป็นตัวสำรองและจะกลับมาส่งเดนิสอุนดาฟลงล่าสกอร์เหมือนเดิมตามระบบ 4-2-3-1 ครับส่วนทางฝั่งสปาร์ตาปรากครับแขกรับเชิญจากเช็กประเดิมนัดแรกในรายการนี้ด้วยการเก็บชัยชนะมาได้ครับส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้ลาสฟริสบอสใหญ่จะมีผู้เล่นที่บาดเจ็บค้างสต็อกอยู่3รายด้วยกันนะครับโดยในวันนี้นะครับน่าจะเตรียมผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามตามระบบ 4-3-3 ครับโดยที่3ประสานในแดนหน้าก็จะวางเวลโกเบนันเชวิชวิกเตอร์โอลาตุนจีและลูก้าฮารัสลินลงล่าตะข่ายร่วมกันตามระเบียบครับส่วนเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับสตุตการ์ดเป็นฝ่ายต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่3ลูกควบลูกครึ่งนะครับแม้ว่าชื่อชั้นของสปาร์ตาปรากจะตกเป็นรองกว่าชัดเจนครับจะเห็นได้ว่านัดเปิดสนามถ้วยนี้พวกเขาหักปากกาเซียนด้วยการชนะเซาบวกมาได้แบบสวยหรูเลยทีเดียวนะครับแถมฟอร์มการเล่นของสปาร์ตาปรากบอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับคิดว่าในวันนี้สตุตการ์ดน่าจะคงเน้นแบบสุดๆเพราะว่านัดแรกแพ้มานะครับแต่บอกเลยเปิดบ้านมาเจอกับสปาร์ตาปรากที่พกความมั่นใจมาแบบเต็มเปี่ยมแบบนี้บอกเลยว่าไม่ใช่งานง่ายของสตุตการ์ดอย่างแน่นอนครับถึงจะชนะก็ไม่น่าจะชนะขาดนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณากับเรทราคาแล้วก็ภาพรวมต่างๆแล้วแนะนำให้เพื่อนๆอยู่รองทีมเยือนสปาร์ตาปรากน่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากกว่าครับสกอร์ที่ออกมาพี่เป้งมองว่าทั้ง2ทีมน่าจะเสมอกันอยู่ที่ 1-1 ไม่ก็เป็นทางสตุตการ์ดชนะสปาร์ตาปรากอยู่ที่ 2-1 ครับ สนุกแน่นอนสำหรับคู่นี้นะครับในศึก UEFA Champions League ตอนตี 2 ปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ PSG ที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมครับผลงานที่ผ่านมา 10 นัดของทั้ง 2 ทีมเจ้าบ้านอาร์เซนอลยังไม่แพ้ใครครับชนะ 7 เสมอ 3 อัตราการชนะอยู่ที่ 70% นัดล่าสุดอาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้มา 4-2 ครับการทำเงินเข้าวินไป 7 ครั้งเสียไป 3 ครั้งเกมเหย้าของอาร์เซนอลก็สุดยอดไม่แพ้กันนะครับ10 นัดหลังยังไม่แพ้ใครชนะ 8 เสมอ 2 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 80% นัดล่าสุดในบ้านอย่างที่บอกไปครับอาร์เซนอลเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้มา 4-2 ครับส่วนฝั่ง PSG 10 นัดหลังสุดก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันนะครับยังไม่แพ้ใครชนะ 7 เสมอ 3 อัตราการชนะอยู่ที่ 70% นัดล่าสุด PSG เปิดบ้านเอาชนะเรนส์มา 3-1 ครับทำเงินไปได้ 6 ครั้งคืนทุน 1 ครั้งเสียไป 3 ครั้งครับ เกมเยือนของ PSG 10 นัดหลังสุดชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 1 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 60% นัดล่าสุดนอกบ้าน PSG บุกไปเสมอกับแรงส์มา1-1ครับผลงานที่ทั้ง2ทีมเคยพบกัน 4 นัดครับอาร์เซนอลชนะ 2 นัด PSG ชนะ 2 นัดครับนัดล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันต้องย้อนไปเมื่อปี 2018 ครับเป็นทางด้านอาร์เซนอลเปิดบ้านถล่ม PSG มา5-1ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้ง2ทีมในวันนี้ครับเจ้าบ้านอาร์เซนอลกุนซือมิเกลอาร์เตต้าก็จะเหลือนักเตะที่ยังเจ็บหน้าเดิมนะครับแล้วก็ยังไม่หายดีไม่ว่าจะเป็นทาเคเฮโร่โทมิยาสุมาตินโอเดกาดอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกและมิเกลเมเรโนนะครับที่อยู่ในระหว่างการพักรักษาตัวยกแพ็คเลยครับส่วนเบนไวท์ต้องรอลุ้นเช็คฟิตอีกทีนะครับว่าจะพร้อมลงในวันนี้หรือเปล่าครับด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ 4-3-3 พร้อมกับวางขาประจำไม่ว่าจะเป็นบูกาโยซาก้าเลฮันโดทรอซาและกราเบรียลมาติเนลลี่ลงล่าตาข่ายร่วมกันครับส่วนทางฝั่ง PSG นะครับทีมเยือนยังไม่สามารถใช้งานกอนซาโร รามอส ลูก้า แอกนองเดส เพรสเนล คิมเพมเป้ มาโก เอนเซนซิโอ และเดซิเร ดูเอที่พาเรตกันเจ็บอยู่นะครับรวมไปถึงผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างจานลุจิ ดอนนารุมมาที่เจ็บเพิ่มเติมเข้ามานะครับในวันนี้เราน่าจะได้เห็นมัตเวซาโฟนอฟลงเฝ้าเสาแทนครับด้านความพร้อมจะลงเล่นตามระบบ 4-3-3 พร้อมกับวางอุสมานเดมเบเล่รองดาวโคโลมูอานีและแบรดลีย์บาโคล่านะครับประสานงานกันล่าสกอร์ในแดนหน้าตามระเบียบครับเรทราคาคู่นี้ครับเปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านอาร์เซนอลเป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งควบลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ครับต้องบอกเลยนะครับเวลานี้เป็นเวลาอันยอดเยี่ยมของทั้ง2ทีมเลยก็ว่าได้ครับโดยทางฝั่งอาร์เซนอลชนะมา2เกมติดต่อกันรวมทุกรายการยิงรวมไปถึง9ประตูครับอีกทั้งชนะในบ้าน3นัดจาก4นัดนะครับส่วนทางด้าน PSG ก็เก็บชัยชนะได้6นัดจาก7นัดรวมทุกรายการเช่นกันครับแต่สถิติในศึก UCL นอกบ้านของ PSG เนี่ยยังเป็นจุดอ่อนนะครับสะกดชัยชนะได้เพียง2นัดจาก7ทริปล่าสุดครับและแพ้ไปถึง4นัดเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นเมื่อบุกมาเจอกับปืนใหญ่อาร์เซนอลที่เป็นทีมระดับท็อปแบบนี้จึงคิดว่า PSG น่าจะผ่านยากนะครับแถมผลงานในบ้านของอาร์เซนอลก็ถือว่าไว้ใจได้เลยทีเดียวครับเรทราคาเปิดออกมาทางฝั่งอาร์เซนอลเป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งควบลูกแนะนำให้อยู่ทางฝั่งทีมต่ออาร์เซนอลน่าจะมีสิทธิ์รับทรัพย์มากที่สุดแล้วครับสกอร์ที่ออกมาอาร์เซนอลน่าจะชนะ PSG ได้อยู่ที่ 2-1 ไม่ก็ 3-2 ครับคู่นี้ใครอยากวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกตอนตี 2ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างเลเวอร์คูเซ่นพบกับเอซีมิลานที่สนามไบอารีนาครับมาส่องฟอร์ม10นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นชนะ5เสมอ3แพ้2 win rate อยู่ที่ 50% นัดล่าสุดเลเวอร์คูเซ่นครับบุกไปเสมอกับบาเยิร์นมิวนิกมา1-1ทำเงินไปได้3ครั้งคืนทุน1ครั้งเสียไป6ครั้งครับเกมในบ้านของเลเวอร์คูเซ่น7นัดชนะ2เสมอ4แพ้1อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 29% นัดล่าสุดในบ้านเลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านเอาชนะโวล์ฟบวกมา4-3ครับส่วนทางฝั่งเอซีมิลาน10นัดหลังสุดชนะ5เสมอ3แพ้2อัตราการชนะอยู่ที่ 80% นัดล่าสุดเอซีมิลานเปิดบ้านเอาชนะเลเช่มา3-0ครับทำเงินไปได้ 6 ครั้งคืนทุน 1 ครั้งเสียไป 3 ครั้งเกมเยือนของ AC มิลาน 10 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 3 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 30% ครับ โดยนัดล่าสุดนอกบ้าน AC มิลานบุกไปชนะอินเตอร์มิลานมา2-1 ครับ สภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้ง 2 ทีมในวันนี้ เจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นนะครับทีมจากเยอรมนีนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับบาเยิร์นมา1-1 ส่งผลทำให้ลูกทีมของซาบี้อลอนโซไม่แพ้ใครตลอด 4 นัดซ้อนนะครับด้านความพร้อมในวันนี้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับจึงน่าจะใช้นักเตะเซตเดิมลงสนามตามระบบ 3-4-2-1 พร้อมกับส่งฟอเรียนเวียสและมาร์คแตงเทริเย่สร้างสรรค์เกมรุกร่วมกันเพื่อป้อนบอลให้กับวิกเตอร์โบนิเฟสที่จะรอล่าสกอร์อยู่ในแดนหน้าครับส่วนทางด้าน AC มิลานทีมเยือนจากอิตาลีภายใต้การนำทีมของเปาโลฟอนเซกาครับน่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้อีกครั้งเพราะว่าเก็บชัยชนะมาได้ 2 นัดซ้อนส่วนในรายการนี้ในนัดแรกก็เปิดมาด้วยความพ่ายแพ้นะครับขณะที่ความพร้อมมีผู้เล่นบาดเจ็บค้างสต็อก 4 รายคาดว่าในวันนี้จะเลือกใช้ผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามตามระบบ 4-2-3-1 พร้อมกับวางรูเบนลอฟตัชชีคุมจังหวะในแดนกลางครับโดยหัวหอกในแดนหน้าก็จะวางแทมมี่อับราฮัมลงบูในเกมนี้ครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นเป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งควบลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 3 ลูกนะครับบอกเลยว่าเลเวอร์คูเซ่นนะครับเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในฤดูกาลที่แล้วก็ยึดสถิติไร้พ่ายจนจบฤดูกาลเลยทีเดียวนะครับส่วนทางด้าน AC มิลานแม้ว่า 2 นัดที่ผ่านมาจะเก็บชัยชนะไปได้ครับแต่เกมนอกบ้านก็ถือว่าขาดความสม่ำเสมอไปสักหน่อยนะครับประกอบกับแท็กติกของซาบี้อลอนโซน่าจะเบียดเอาชนะคู่แข่งไปได้ไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรทราคาเปิดออกมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นเป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งควบลูกครับแนะนำให้เพื่อนๆอยู่ทางฝั่งทีมต่อน่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากที่สุดครับมองว่าในวันนี้เลเวอร์คูเซ่นน่าจะชนะ AC มิลานได้อยู่ที่ 2-1 ไม่ก็ 3-2 ครับคู่นี้ใครอยากวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ ก็อย่างที่พี่เป้งบอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับใครที่อยากมีทุนไปต่อยอดก็คอมเมนต์ทายผลบอลเข้ามาได้เลยครับคู่ของนิวคาสเซิ่ลพบกับวิมเบิลดันครับใครที่ทายผลบอลคู่นี้ถูกนะครับก็จะได้รับทุนไปต่อยอดแบบฟรีๆเลยครับเพียงแค่เพื่อนๆแคปหน้าจอผลบอลที่ทายไว้ครับแล้วก็ส่งรูปมายืนยันตัวตนในกลุ่มไลน์9เป้งเท่านั้นเองครับต่อกันเลยครับที่ศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสโลวานบราติสลาวาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สนามพาเซียนกิสเตเดียมครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมเจ้าบ้านสโลวานบราติสลาวาชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 2 อัตราการชนะอยู่ที่ 70% ครับนัดล่าสุดสโลวานบราติสลาวาบุกไปชนะซิมปินไมชาโลวีมา 4-2 ทำเงินไปได้ 6 ครั้งเสียไป 3 ครั้งครับเกมในบ้านของสโลวานบราติสลาวา 9 นัดชนะ 8 แพ้ 1 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 89% ครับนัดล่าสุดสโลวานบราติสลาวาเปิดบ้านเอาชนะ MFK รูซอมบล็อกมา 2-1 ครับส่วนทางฝั่งแมนซิตี้ครับ 10 นัดหลังสุดยอดเยี่ยมครับยังไม่แพ้ใครชนะ 6 เสมอ 4 อัตราการชนะอยู่ที่ 60% นัดล่าสุดแมนซิตี้บุกไปเสมอกับนิวคาสเซิลมา1-1ครับทำเงินไปได้ 4 ครั้งเสียไป 6 ครั้ง เกมนอกบ้านของแมนซิตี้ 9 นัดยังไม่แพ้ใครเช่นกันครับ ชนะ 6 เสมอ 3 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 67% นัดล่าสุดนอกบ้านแมนซิตี้บุกไปเสมอนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมา1-1อย่างที่บอกไปครับ สภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมก่อนลงสนามในวันนี้เจ้าบ้านสโลวานบราติสลาวาไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากลูคัส พาวเช็คแนวรับวัย 31 ปีที่เจ็บยาวอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้นครับส่วนกองหลังอย่างคีนานไบริชก็ยังไม่ฟิตพอที่จะลงสนามในวันนี้ครับคาดว่าเควินวิมเบอร์จะลงทำหน้าที่แทนต่อไปครับส่วนด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ 4-3-3 พร้อมกับวางตริการเบสิกายานดาวิดสเตรเล็กและวลาดิเมียร์ไวท์ประสานงานกันล่าสกอร์ในแดนหน้าและจะใช้ดานิโล อินาเตนโกสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามระเบียบครับส่วนทางฝั่งแมนซิตี้นะครับกุนซือเป๊ป กัวดิโอลาในวันนี้จะไม่สามารถใช้งานออสการ์บ๊อบโรดริโก เอร์นันเดสและนาธานอาเก้เหล่าบรรดาแข้งที่เจ็บค้างสต็อกและยังไม่หายดีนะครับรวมไปถึงเควินเดอบรอยก็น่าจะยังไม่พร้อมในวันนี้ด้านการจัดทัพน่าจะมีการ rotation นักเตะหลายจุดเลยนะครับโดยจะถอยริโก้ ลูอิสจากกองกลางมาเล่นเป็นแบ็คขวาพร้อมกับเติมมาเดอุส นูนเยสมาเล่นกองกลางครับเช่นเดียวกับฟิลโฟเดนน่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงขนาบข้างด้วยซาวินโยและเชเรมี่โดกูและปล่อยให้เออร์ริงฮาแลนด์รอล่าสกอร์อยู่ในแดนหน้าตามระบบ 4-2-3-1 ครับเรทราคาคู่นี้นะครับเปิดมาให้ทางฝั่งทีมเยือนแมนซิตี้เป็นฝ่ายต่ออยู่ 3 ลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 4 ลูกนะครับชื่อชั้นนะครับบอกเลยว่าเทียบกันไม่ได้ครับนัดแรกสโลวานบราติสลาวาออกไปแพ้เซลติกมาแบบเละเทะ1-5ครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนซิตี้นะครับที่ฟอร์มกำลังโหดจัดๆเลยเป็นจ่าฝูงของตารางพรีเมียร์ลีกอีกต่างหากนะครับบอกเลยว่ารอดยากแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรทราคาเปิดออกมาให้ทางฝั่งทีมเยือนแมนซิตี้เป็นฝ่ายบุกมาต่ออยู่ 3 ลูกครับแนะนำให้เพื่อนๆอยู่ทางฝั่งทีมต่อแมนซิตี้น่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากที่สุดครับสกอร์ที่ออกมาแมนซิตี้น่าจะชนะสโลวานบราติสลาวาอยู่ที่5-0ไม่ก็6-0ครับคู่นี้ใครอยากวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ คู่ต่อมาในศึก UEFA Champions League ตอนตี 2 บาร์ซ่าพบกับยังบอยส์ที่สนามเอสตาดีโอลิมปิกลุยส์คอมพานีสครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมบาร์ซ่าชนะ 7 แพ้ 3 อัตราการชนะอยู่ที่ 70% นัดล่าสุดบาร์ซ่าบุกไปแพ้ให้กับโอซาซูน่ามา2-4ครับทำเงินไปได้ 6 ครั้งเสียไป 4 ครั้งเกมเหย้าของบาร์ซ่า 10 นัดชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 1 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 70% นัดล่าสุดในบ้านบาร์ซ่าเปิดบ้านเอาชนะเกตาเฟ่มา1-0ครับส่วนทางด้านยังบอย 10 นัดหลังสุดครับชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 อัตราการชนะอยู่ที่ 50% นัดล่าสุดยังบอยส์เปิดบ้านแพ้ให้กับกราสฮอปเปอร์มา0-1ครับทำเงินไปได้ 3 ครั้งเสียไป 6 ครั้งเกมนอกบ้านของยังบอยส์ 9 นัดชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 2 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 56% ครับนัดล่าสุดยังบอยส์บุกไปชนะวินเตอร์ทูมา4-1ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้ง2ทีมในวันนี้ครับเจ้าบ้านบาซ่าก็ยังไม่สามารถใช้บริการดานี่โอโม อันเดรสคริสเตนเซน เฟมินโลเปส มาร์คเบอร์นัน โรนันอาราโคและมาร์คอังเดรแตสเตเกนก็ต้องพักรักษาตัวต่อไปครับส่วนที่เหลือก็คงไม่มีปัญหาอะไรน่าจะส่งผู้เล่นตัวหลักลงสนามทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นลามินยามาลโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้และราฟินยาตามระบบ 4-3-3 นะครับส่วนทางฝั่งยังบอยส์ครับจะไม่สามารถใช้งานรอริสเบเนโตแพทริกไฟเฟอร์ฟาซิเน่คอนเต้และไซดี้ยันโกที่ยังบาดเจ็บและไม่สามารถลงช่วยทีมได้ทั้งหมดครับส่วนขุมกำลังหลักรายอื่นๆก็พร้อมลงสนามตามระบบ 4-4-2 ครับพร้อมกับวางซิแวร์การบูล่าสร้างสรรค์เกมรุกร่วมกับเชอิกนิอาเซ่โดยมีอาลันเบอร์จินิอุสและโจเอลมอนเตโรลงล่าสกอร์ร่วมกันในแดนหน้าตามระเบียบครับเรทราคาคู่นี้ครับเปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านบาซ่าเป็นฝ่ายต่ออยู่2ลูกครึ่งควบ3แฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่4ลูกนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าบาซ่าเหนือกว่ายังบอยส์ทุกๆทางเลยครับแม้ว่านัดล่าสุดบาซ่าจะบุกไปแพ้ให้กับโอซาซูน่ามา 2-4 ก็ตามแต่นั้นเป็นการเล่นนอกบ้านครับถ้านับเกมในบ้านต้องบอกเลยนะครับว่าบาซ่าเก็บเรียบครับส่วนทางด้านยังบอยส์นะครับบอกเลยว่ามาตรฐานยังห่างกับลาลีกาสเปนอยู่มากเลยทีเดียวครับแถมฟอร์มการเล่นช่วงนี้ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เมื่อแพ้ไปถึง2นัดจาก3เกมครับดังนั้นบาซ่านะครับ3แต้มก็คงไม่มีปัญหาอะไรครับเมื่อพิจารณากับเรทราคาแล้วก็ภาพรวมต่างๆแล้วมองว่าบาซ่าน่าจะชนะยังบอยส์ได้แบบสบายๆเลยครับสกอร์ที่ออกมาบาซ่าน่าจะชนะยังบอยส์อยู่ที่ 3-0 ไม่ก็ 4-1 ครับ ในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกตอนตี 2ครับคู่นี้ดอร์ทมุนด์พบกับเซลติกที่สนามซิกแนลอีดูนาพาร์คครับฟอร์ม10นัดหลังสุดของดอร์ทมุนด์ครับชนะไป7เสมอ2แพ้1 win rate อยู่ที่ 70% นัดล่าสุดดอร์ทมุนด์เปิดบ้านเอาชนะโบคุมมา4-2ทำเงินไปได้5ครั้งคืนทุน1ครั้งเสียไป4ครั้งครับเกมเหย้าของดอร์ทมุนด์10นัดชนะ7เสมอ2แพ้1อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 70% นัดล่าสุดในบ้านดอร์ทมุนด์เปิดบ้านเอาชนะโบคุมมา4-2อย่างที่บอกไปครับส่วนฝั่งเซลติกนะครับ10นัดหลังสุดบอกเลยว่ายอดเยี่ยมมากๆครับชนะรวดทั้งหมดเลย10นัดอัตราการชนะอยู่ที่ 100% นัดล่าสุดเซลติกบุกไปชนะเซนต์จอห์นสโตนมา6-0ครับการทำเงินเข้าวินไป8ครั้งคืนทุน1ครั้งเสียไป1ครั้งครับเกมนอกบ้านของเซลติก9นัดยังไม่แพ้ใครครับชนะ8เสมอ1อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 89% นัดล่าสุดอย่างที่บอกไปเซลติกเพิ่งบุกไปชนะเซนต์จอห์นสโตนมา6-0ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้ง2ทีมในวันนี้เจ้าบ้านดอร์ทมุนด์จากเยอรมนีภายใต้การนำทีมของนูริซาอินนัดล่าสุดสามารถเอาชนะคู่แข่งมาได้4-2พร้อมกับเป็นการระเบิดฟอร์มของเชรูชูราซี่นะครับหัวหอกวัย28ปีที่เหมาคนเดียว2ลูกครับแน่นอนว่าในวันนี้เขาจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกครั้งส่วนจุดที่คาดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือแนวรับครับจะหันมาใช้ความสดของนิคลาสชูเล่ลงมาคุมหลังบ้านร่วมกับนิโก้ชลอตเตอร์แบ็กขณะที่มาเซล ซบิเซอร์นะครับกองกลางวัย30ปี ก็คือแข้งล่าสุดที่เจ็บเพิ่มเข้ามาครับด้านการจัดทัพคาดว่าดอร์ทมุนด์จะมาตามระบบ 4-2-3-1 ครับส่วนทางฝั่งเซลติกนะครับแขกรับเชิญจากสกอตแลนด์ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้ฟอร์มใช้ไล่แบบสุดๆเลยทีเดียวนะครับไม่แพ้ใคร10นัดซ้อนคาดว่าในวันนี้กุนซือเบรนแดน โรเจอร์จะเลือกใช้ผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามนะครับไม่ว่าจะเป็นคาเมรอน คาร์เตอร์ วิเกอร์ส นิโคลัส คุน เคียวโงะ ฟุรุฮาชิและไดเซนมาเอดะก็พร้อมลงสนามช่วยทีมตามระบบ 4-3-3 ครับเรทราคาคู่นี้นะครับเปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์เป็นฝ่ายต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่3ลูกครับดอร์ทมุนด์ยังคงเป็นทีมที่เกมรุกยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็กองหน้าก็พร้อมจะผลิตสกอร์อยู่เสมอครับวันนี้นะครับดอร์ทมุนด์ได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองต้องบอกเลยว่ากุมความได้เปรียบกว่าแน่นอนครับแม้ว่าคู่แข่งจะเป็นเซลติกนะครับที่ฟอร์มกำลังดูดีแต่บอกเลยว่าวันนี้เซลติกต้องเจอกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่พวกเขาเคยเจอมาเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรทราคาเปิดออกมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์เป็นฝ่ายต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งแนะนำให้เพื่อนๆอยู่ทางฝั่งทีมต่อดอร์ทมุนด์น่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากที่สุดสกอร์ที่ออกมาดอร์ทมุนด์น่าจะชนะเซลติกได้อยู่ที่ 2-0 ไม่ก็ 3-1 ครับ ในศึก UEFA Champions League อีก1คู่ตอนตี 2ครับ PSV Eindhoven พบกับ Sporting Lisbon ที่สนาม Philips Stadion ครับฟอร์ม10นัดของทั้ง2ทีมครับเจ้าบ้าน PSV ชนะ8เสมอ1แพ้1 win rate อยู่ที่ 80% นัดล่าสุด PSV บุกไปชนะวิลเลม 2 มา2-0ครับทำเงินไปได้6ครั้งเสียไป4ครั้งครับเกมเหย้าของ PSV 10 นัดยังไม่แพ้ใครเลยครับชนะ8เสมอ2อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 80% นัดล่าสุด PSV เปิดบ้านเอาชนะไนท์เมเกนมา2-0ครับส่วนทางฝั่ง Sporting Lisbon 10 นัดหลังสุดดูดีครับชนะ9เสมอ1อัตราการชนะอยู่ที่ 90% ครับนัดล่าสุด Lisbon บุกไปชนะเอสโตริลมา3-0ครับการทำเงินเข้าวินไป8ครั้งขึ้นทุน1ครั้งเสียไป1ครั้งครับเกมนอกบ้านของลิสบอน9นัดยังไม่แพ้ใครเช่นกันชนะไป7เสมอ2อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 78% นัดล่าสุดนอกบ้านลิสบอนบุกไปชนะเอสโตริลมา3-0อย่างที่บอกไปครับผลงานที่ทั้ง2ทีมเคยพบกัน4นัดครับ PSV ชนะ2นัดลิสบอนชนะ1นัดและเสมอกัน1นัดนัดล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันเป็นทางด้านลิสบอนเปิดบ้านเอาชนะ PSV มา4-0ครับสภาพความพร้อมก่อนเกมในวันนี้เจ้าบ้าน PSV จะไม่สามารถใช้งานแซจินโยเดสกองหลังที่มีอาการบาดเจ็บครับขณะที่อีวิงโลซาโนกองหน้าและเฟดริกออฟการ์ดก็ต้องรอเช็คฟิตจนวินาทีสุดท้ายนะครับนอกนั้นก็คงไม่มีปัญหาอะไรพร้อมลงเล่นตามระบบ 4-3-3 โดยที่3ประสานในเดน่าก็จะวางโยฮันบากาโยโกลุกเดยองและมาลิกทิลมันลงล่าสกอร์ร่วมกันตามระเบียบครับส่วนของฝั่งทีมเยือน Sporting Lisbon ครับต้องรอเช็คฟิตของเปโดรกอนซัลเวสและมาคัสเอสเวิร์ดนะครับขณะที่เยอรี่เซนยุสก็มีอาการบาดเจ็บต้องพักรักษาตัวต่อไปครับคาดว่าในวันนี้ลิสบอนจะเตรียมจัดทัพมาตามระบบ 3-4-3 โดยที่ 3 ประสานในแดนหน้าก็จะเป็นตรินเซา วิกเตอร์โยเคเรส และเจนี่คาตาโมลงล่าสกอร์ร่วมกันตามระเบียบครับ เรทราคาคู่นี้เปิดออกมาให้เลือกครับแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 3 ลูกครับสำหรับคู่นี้ต้องบอกเลยว่าฟอร์มของทั้ง 2 ทีมเนี่ยยอดเยี่ยมทั้งคู่เลยนะครับบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสูสีกันพอสมควรครับเรทราคาเปิดออกมาให้เลือกแบบนี้บอกเลยว่าเป็นราคาที่ไม่น่าเสี่ยงลงทุนมากที่สุดครับถ้าเพื่อนๆผ่านได้ก็ผ่านได้เลยนะครับแต่ถ้าจะให้พี่เป้งเลือกนะครับพี่เป้งมองว่าเจ้าบ้าน PSV น่าจะได้เปรียบกว่าเพราะว่าได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองโดยสนามที่คุ้นเคยแล้วก็เสียงเชียร์ของแฟนบอลนะครับน่าจะทำให้พวกเขามีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นนะครับวันนี้น่าจะเบียดเอาชนะลิสบอนไปได้ครับสกอร์ที่ออกมา PSV น่าจะชนะลิสบอนได้อยู่ที่ 1-0 ไม่ก็ 2-1 ครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆใครที่อยากมีทุนไปต่อยอดแบบฟรีๆครับให้เพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลบอลเข้ามาคู่ของนิวคาสเซิ่ลพบกับวิมเบิลดันครับใครที่ทายผลบอลคู่นี้ถูกก็รับทุนไปเล่นแบบฟรีๆได้เลยครับเพียงแค่เพื่อนๆแคปหน้าจอสกอร์ที่ทายไว้และส่งรูปมายืนยันตัวตนในกลุ่มไลน์ก้าวเป้งเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะมีทุนไปเล่นแบบฟรีๆเลยครับโอเคครับมาสรุปกันหน่อยนะครับสำหรับวันแรกของเดือนตุลาคมกับบอลทั้งหมด8คู่ครับคู่แรกพี่เป้งให้นิวคาสเซิ่ลต่อ2ลูกคู่ที่2รองสปาร์ตาปรากที่ลูกควบลูกครึ่งคู่ที่3ให้อาร์เซนอลต่อครึ่งควบลูกคู่ที่4ให้เลเวอร์คูเซ่นต่อครึ่งควบลูกคู่ที่5ให้แมนซิตี้ต่อ3ลูกคู่ที่6ให้บาซ่าต่อ2ลูกครึ่งควบ3คู่ที่7ให้ดอร์ทมุนด์ต่อลูกควบลูกครึ่งและคู่ที่8ให้ PSV ไอโอเฟนครับเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจอยากมีบินบวกแบบเมื่อต้นคลิปที่พี่เป้งโชว์ให้ดูนะครับแบบสเต็ปแตก5วันติดต่อกันครับก็แอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันได้ที่ LINE @9เป้งพิมพ์สัญลักษณ์ @ sign ตามด้วยหมายเลข9แล้วก็เป้งภาษาอังกฤษหรือว่าใครสะดวกแอดแบบ QR code นะครับก็สามารถแอดเข้ามาได้เลยนะตอนนี้ครับบอกเลยว่ากลุ่มไลน์ของพวกเราจะไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังอย่างแน่นอนครับเพราะว่าบวกกันไม่พักรับทรัพย์กันไม่เลิกจริงๆนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับกลุ่มไลน์ของพวกเรายังมีของฟรีแจกให้เพื่อนๆในทุกๆวันเลยครับไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นดีๆแล้วก็ทีเด็ดบอลแบบ VIP ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับก็มีให้เพื่อนๆเอาไว้ใช้เป็นแนวทางกันครับเพราะฉะนั้นก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเป้งบอลเต็ง Channel กันเยอะๆนะครับเพื่อนๆคลิปนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดการวิเคราะห์บอลดีๆอย่างนี้จากเป้งบอลเต็ง Channel นะครับเพื่อนๆและสุดท้ายนี้ครับหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะเชียร์บอลอย่างสนุกแล้วก็มีความสุขกับมันครับเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ